คืนนี้ฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านเหนือ หมู่บ้านเล็กๆ ติดทุ่ง ติดวัด ตรงสามแพร่ง หน้าวัดมีเรื่องเล่าที่คนแถวนี้ไม่ค่อยกล้าพูดตรงๆ แต่ถ้าคุณได้ฟังจนจบ คุณอาจจะระมัดระวังเวลาผ่านสามแพร่งตอนมืด เหมือนคนที่ฉันจะเล่าให้ฟังไปแล้ว บ้านเหนือมีสามแพร่งอยู่หน้าวัดเก่า แพร่งนั้นเป็นทางสามแยกเล็กๆ ยามกลางวันเป็นเส้นทางลัดของเด็กๆ และคนในหมู่บ้าน แต่พอค่ำหลังทุ่มกว่า ทุกคนจะผ่านอีกเส้นทางหนึ่ง เพราะทุกรายเล่าว่า แถวสามแพร่งนั้นมีความรู้สึกแปลกๆ ราวกับมีสายตาจ้อง คนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า ที่นั่นเป็นจุดรวมของเรื่องเก่า เรื่องที่ถูกฝังไว้ไม่ให้ใครพูดถึงกันมากนัก เรื่องนี้เกิดกับแนน เด็กสาวม.5 ที่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน แนนขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวกลับจากงานโรงเรียนค่ำวันหนึ่ง ฝนพรำๆ ฟ้าครึ้ม แสงถนนน้อย เธอชอบตัดทางผ่านสามแพร่ง เพราะสั้นกว่าและคุ้นชิน แต่คืนนั้นทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ความเย็นและความมืดดูหนักกว่าปกติ แนนไม่คิดว่าจะเจออะไรที่เปลี่ยนชีวิตเธอเพียงคืนเดียว พอเข้าใกล้แพร่ง จักรยานยนต์ของแนนดันดับกลางทาง ไม่มีสัญญาณไฟ ไม่มีเสียงเครื่อง ทั้งที่น้ำมันเต็มถัง แนนพยายามสตาร์ทหลายครั้งแต่ไม่ติด มือเธอสั่น เพราะทั้งหนาวทั้งกลัว ท่ามกลางความมืดและความเงียบ เธอหยุด ดึงกุญแจออก หันมองรอบๆ ไฟถนนด้านหนึ่งกระพริบเหมือนไม่เสถียร ลมพัด เสียงใบไม้กระทบกันแผ่วๆ ทุกอย่างทวีความตึงเครียดโดยไม่รู้สาเหตุ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงฟึบฟึบเหมือนลมหายใจอยู่ข้างหลัง ทั้งที่เมื่อหันกลับก็ไม่มีใคร แนนคิดว่าน่าจะเป็นลมหรือสัตว์ แต่ทันใดนั้น ผ้าแดงเก่าผืนหนึ่งก็ตกลงมาตรงหน้ารถของเธอ ผ้านั้นตกมาจากด้านหลัง ทั้งที่หลังไม่มีต้นไม้หรืออะไรเกี่ยวอยู่ แนนยกไฟฉายมือถือส่องกลับไป แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงสามแพร่งเงียบสนิท และไม้กางเขนเล็กๆ ผูกผ้าสามสีวางกรวดล้อมเหมือนขวางเขตบางอย่าง แนนลงจากรถแล้วส่องไฟดูรอบๆ ใกล้ๆ มีไม้กางเขนเก่าๆ มัดผ้าสามสี และกรวดโรยเป็นวง บางคนเชื่อว่านี่คือเครื่องผูกคาถาเพื่อกั้นวิญญาณไม่ให้มารบกวนคนอื่น แต่ผ้าที่ผูกไว้ขาดและกรวดถูกเหยียบทับเหมือนถูกพังออก แนนรู้สึกไม่ดี แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอก้าวเข้าใกล้ ทั้งๆ ที่ใจเต้นแรง และมีความรู้สึกว่าถ้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้ก็คงปลอดภัยกว่า เมื่อลมสงบลง เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหนือศีรษะ เสียงแผ่วและเยือกเย็นพูดว่า อย่าหันมานะ คำเตือนนั้นกลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของแนน เธอหันช้าๆ อย่างไม่ตั้งใจ ทั้งๆ ที่ความในอกเต้นแรงและอับจนหนทาง เมื่อแนนหัน เธอเห็นผู้หญิงผมยาวดำสนิท ยืนอยู่หลังไม่ถึงคืบ ใบหน้าไม่มีตา มีเพียงโพรงดำตรงตำแหน่งดวงตา ปากขาวซีดมีคราบดินติดอยู่ เหมือนคนถูกฝังดินจนปากถูกอุดไว้ แนนหายใจติดขัด และรู้สึกว่าลำคอถูกบีบ แต่เธอยังยืนนิ่ง แววตาที่ไม่ใช่ตา กล่าวอะไรบางอย่าง เธอรู้สึกเหมือนถูกเรียกให้ไปกับผีนั้น ผีสาวพูดเบาๆ เสียงเหมือนไม่มีลมหายใจว่า พาหนูออกไปที คำพูดเรียบๆ นั้นทำให้แนนโล่งอกชั่วขณะ คิดว่าอาจจะเป็นเด็กหลงทางจริงๆ เธอก้าวเข้าไป แต่ทันใดนั้น ความเย็นเฉียบวิ่งผ่านหลังคอ เงาดำสูงผิดปกติ ปรากฏขึ้นหลังศาลที่อยู่ติดแพร่ง ยืดยาวผิดสัดส่วน ยกมือช้าๆ เหมือนสัญญาณให้หยุด แนนตัดสินใจวิ่ง แต่เหมือนเท้าถูกยึด ทุกครั้งที่เธอหันหลังกลับ ผู้หญิงผมยาวกลับอยู่ใกล้ขึ้น เสียงรองเท้าเปียก แปะ แปะ ดังชัดทั้งที่พื้นแห้ง และเสียงหัวเราะแปลกๆ แทรกในหัว เธอวิ่งจนหมดแรง มาถึงศาลาพักรถเก่า หวังว่าที่เปิดโล่งจะปลอดภัย แต่เมื่อมองขึ้นไป เห็นเงาคนยืนบนขอบหลังคา ก้มมองลงมา ความกลัวยิ่งทวี ในชั่วขณะนั้น พระแก่จากวัดเดินผ่านมา ท่านถือเชือกเก่าๆ และบอกว่า ไม่น่า หนูไปเหยียบเครื่องผูกวิญญาณเข้าแล้ว ท่านอธิบายว่า เครื่องผูกวิญญาณ คือการผูกคาถากั้นวิญญาณไว้ หากผูกขาดหรือกรวดถูกเหยียบ ผีอาจหลุดออกมา พระพยายามสวดมนต์นำน้ำมนต์ฉีด และใช้เชือกผูกวนเพื่อผูกคาถาใหม่ แสงไฟฉายสะท้อนฝุ่นจนเหมือนประกาย เสียงสวดของท่านดังกว่าเสียงอื่นๆ ผีสาวทนไม่ไหวแล้วร้องกรีด แรงดันเหมือนจะทำให้แนนขาดใจ ผีเข้ากลิ้งเข้าร่างแนนช้าๆ พระสวดหนักขึ้น จังหวะนั้นมีเสียงฟ้าผ่าจากไกล ไฟฟ้าตามเสาในแพร่งดับมืดมิด แต่เมื่อพระสวดจบ เสียงกรีดหายไปทันที ผีถูกดึงกลับก่อนจะหาย แนนมีรอยข่วนลึกบนแผ่นหลัง เหมือนนิ้วเย็นๆ ข่วนจากข้างใน พระจับแขนเธอแน่น บอกให้พักและดื่มน้ำมนต์ รุ่งเช้าข่าวเรื่องแพร่งกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผีสาวทนไม่ไหวแล้วร้องกรีด แรงดันเหมือนจะทำให้แนนขาดใจ ผีเข้ากลิ้งเข้าร่างแนนช้าๆ พระสวดหนักขึ้น จังหวะนั้นมีเสียงฟ้าผ่าจากไกล ไฟฟ้าตามเสาในแพร่งดับมืดมิด แต่เมื่อพระสวดจบ เสียงกรีดหายไปทันที ผีถูกดึงกลับก่อนจะหาย แนนมีรอยข่วนลึกบนแผ่นหลัง เหมือนนิ้วเย็นๆข่วนจากข้างใน พระจับแขนเธอแน่น บอกให้พักและดื่มน้ำมนต์ รุ่งเช้า ข่าวเรื่องแพร่งกระจายไปทั่วหมู่บ้าน หลังเหตุการณ์ ชาวบ้านกางไฟตั้งเวรยาม และพระทำพิธีสวดทุกคืน แต่ความรู้สึกว่ามีอะไรเฝ้าอยู่ ไม่หายไปง่ายๆ บางคืนแม่บ้านได้ยินเสียงกระซิบ เด็กที่กลับบ้านคนเดียวรู้สึกเหมือนมีคนแตะไหล่ แนนย้ายไปเรียนที่อำเภอ แต่เหตุการณ์ยังตามหลอกหลอนในความฝัน บางวันเธอเจอดอกไม้แห้ง วางคู่กับผ้าที่เธอเก็บไว้ โดยที่เธอไม่ได้วางเอง เรื่องนี้ฉันเล่าไม่ใช่เพื่อทำให้กลัว แต่เพื่อเตือนให้ระมัดระวัง และเคารพสิ่งที่เราไม่เข้าใจ บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าผี อาจเป็นคนที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม หรือยังไม่มีโอกาสพูด หากคุณผ่านสามแพร่งในตอนกลางวัน ลองมองกำแพงดู หากมีรองเท้าหรือดอกไม้ อย่าวางใจเกินไป แค่เอาดอกไม้บูชาวางเงียบๆ แล้วกล่าวคำอธิษฐานสั้นๆ ให้ใจสงบ นั่นอาจช่วยให้คืนมืดๆ น้อยลงได้ ราตรีสวัสดิ์ และถ้าคุณผ่านสามแพร่งวันใดวันหนึ่ง ขอให้คุณอย่าหันมองในจังหวะที่ไม่จำเป็น บางทีการไม่หันอาจปลอดภัยที่สุด